จะโอนเงินให้นะ ดูแลบริษัทให้ดีด้วย เนี่ยกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ ดูแลสุขภาพตัวเองดี หุ่นกำลังดีกำลังฟิต กำลังฟิตแอนด์เฟิร์มเลยนะ <laughs> จ้า เดี๋ยวเจ๊เข้าไปนะ อีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเข้าไป จ้าจ้า อ้าวพี่คะ
อ้าว
อุ๊ย
สวัสดีครับ
จ้า
ว่าไงครับ
โอ้พอดีจะมีคู่วิ่งแล้วกำลังหาอยู่พอดี
โอ้โห
คุณพี่อยู่แถวนี้เหรอคะ
ก็
อยู่แถวนี้เหรอคะคุณพี่
อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละครับ
อ๋ออันพอดีพี่ทำงานอะไรหนูขอถามได้ไหมฮะ
โอ้ทำไมอยากรู้เรื่องส่วนตัวผมจังเลยครับ
ไม่หนูเป็นนักธุรกิจนะคะ พี่หนูกำลังหาคนเข้าทำงานเป็นหุ้นส่วน
อ๋อ
หนูเป็นนักธุรกิจค่ะพี่
ผมเป็นคนขับแท็กซี่ครับ
อ๋อพอดีเลยพี่เดือดร้อนไหมพี่ไปทำงานกับหนูก็ได้นะ หนูเปิดบริษัทนะพี่เป็นนักธุรกิจ เดี๋ยวนี้หนูกำลังหาทุนมาทำธุรกิจ <laughs> ค่ะพี่เป็นยังไงคะ
คุณเป็นนักธุรกิจเหรอ
จ้า หนูวันหนึ่งวันหนึ่งนะพี่เข้ามามีโรงแรมด้วย มีบริษัทสี่ห้าที่ หนูก็กะว่าจะหาถ้าพี่ไปทำงานกับหนูหนูก็จะให้พี่ไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งดูแลให้หนูน่ะ หนูเป็นคนเห็นไหมโทรศัพท์มาอีกแล้วเอ๊ะพี่หนูขอตัวแป๊บหนึ่งฮัลโหลอ้าวก็บอกแล้วไงเซ็นเช็คไปเลย เดี๋ยวเจ๊เข้าไป เอาถ้าเป็นคน
ธุรกิจอะไรอย่างนี้วะกูว่าเป็นคนบ้าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
พูดมาก พี่ พี่กำลังทำงานอยู่กำลังวิ่งอยู่ทำไม
บ้าแล้วมั้งยายนี้
แค่นี้แหละ
โอ้บ้าเอ้า
พี่ พี่คะ
ว่าไงครับ
พี่สนใจบอกหนูได้นะหนูอยู่แถวนี้แหละค่ะพี่ หุ่นพี่กำลังเหมาะเลย
ก็
คงถ่ายรูปคงออกมาสวยแน่ๆเลย หนูจะเอาพี่ไปถ่ายรูปด้วย พี่ทำอย่างนี้ดูสิว้ายพี่ อย่างนี้แหละพอดีเลยหนูชอบกล้ามใหญ่ๆแม่นคักๆแล้วบัดนี้ <laughs> คุณพี่ขา
ครับ
คุณน้องว่าเป็นแต่ใส่ได้อยู่หนูจะเอาคุณพี่ไป คุณพี่วิ่งเร็วๆสิคุณพี่ขาวิ่งเร็วๆพี่ขาหนูเป็นเนี่ย นักธุรกิจก็อย่างนี้แหละค่ะ หุ่นดีด้วยหนูหุ่นดี
ทำไมหุ่นนักธุรกิจทำไมมัน
โอ้ยหุ่นดีนะคะพี่
โอ้
พี่พูดให้ดีนะหุ่นหนูดี
หุ่นธุรกิจ
พี่วิ่งเร็วๆพี่
หวานคนบาค่ะเฮ้ยบนพ่อบาทบ่พ่อบาทเด้อบนพ่อยังเนาะแต่เสามานี่เนาะ
เอาวิ่งวิ่งสิพี่เร็วๆเร็ว
ก็วิ่งไปก่อนผมตามไปครับ
ๆอาจจะตามไม่ทำไมมาสิ
โอ้ย
ไปแม่ไปกินยา
โอ้ยกูว่าแล้วคนบ่พ่อบาทอีหลีเอ้ยไปแล้ว